ต่อไปเราไปที่คู่สองทุ่มครับ คู่สองทุ่มวันนี้ไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทีมที่ตกชั้นไปแล้วอย่างเซาแธมป์ตันนะครับในเวลาสองทุ่มวันนี้ฝั่งเจ้าบ้านไบรตันก่อนนักเตะที่เจ็บนะมีเยอะเลยทาริกแลมตี้อดัมเว็บสเตอร์ซอนลี่มาร์โจเอลวิแมนเจเรมี่เซเมนโตโรเบิร์ตซานเชสก็บาดเจ็บจาคุบโมเดอร์แล้วก็อดัมลันลาน่าครับผมโอ้เยอะมากเลยสำหรับนักเตะที่บาดเจ็บของไบรตันเนี่ยผู้รักษาประตูเจสันสติลลงได้ครับเซนเตอร์แบ็กลูอิสดังหรือไบโควิวครับลงได้แบ็กขวาปาสกาลกอสวันนี้พร้อมแบ็กซ้ายเอสตูปิยานพร้อมกองกลางมอยเซสไกซิโดอเล็กซิสแม็กอลินเตอร์ครับพร้อมครับแนวรุกก็อย่างบูนานอตเต้เดนิสอุนดาฟฮูลิโอเซซ่าเอนซิโซหรือว่าจะเป็นอีวานเฟอร์กูสันนะครับวันนี้ก็พร้อมรวมถึงมิโตมะด้วยนะครับก็พร้อมครับในวันนี้ส่วนทางฝั่งเซาแธมป์ตันเซาแธมป์ตันเนี่ยวันนี้หกคนที่ไม่พร้อมลงสนามเชอดัมโรแมงปาโลเบลล่าคอชแชปโมฮัมเหม็ดซาลิซูลิบลาเบนโตนะครับแล้วก็ฮวนโลเปสครับผมที่ไม่พร้อมลงสนามในวันนี้ส่วนที่เหลือลงได้ครับผู้รักษาประตูอเล็กแมคคาร์ตี้พร้อมเซนเตอร์แบ็กอย่างเลียนโกแยนเบดนาเล็กก็พร้อมลงสนามวิงแบ็กอย่างคายวอลเกอร์ปีเตอร์หรือว่าเมเลนไนวันนี้ก็พร้อมครับกองกลางโรมิโลลาเวียเจมส์วอร์ดเพาคาร์ลอสอัลคาราสวันนี้พร้อมสจวตอาร์มสตรองทีโอวาคอตนะครับก็พร้อมในวันนี้ แล้วก็มีอีกคนหนึ่งซูเลมาน่านะครับวันนี้ก็น่าจะพร้อมลงสนามครับผมตารางคะแนนของทั้งสองทีมอย่างที่พูดไปไบรตันตอนนี้อยู่อันดับหกของตารางก็ไบรตันก็เหลือให้เล่นอีกสามเกมนะเหลือเกมเยอะมากสำหรับไบรตันตอนนี้สามเกมสมมุติไบรตันชนะรวดจะเก็บได้เก้าแต้มก็จะอย่างมากที่สุดนะครับก็จะสามารถแซงลิเวอร์พูลได้ถ้าในกรณีที่ลิเวอร์พูลไม่ชนะเกมหน้านะครับผมคิดว่าไบรตันก็จะอยู่นะเนี่ยไม่หกก็ห้าเนี่ยนะแล้วก็เจ็ดเนี่ยอยู่เนี่ยก็ยังมีลุ้นไปยูฟ่ายูโรปาลีกอยู่สำหรับไบรตันส่วนเซาแธมป์ตันตกชั้นแล้วไม่ได้ลุ้นอะไรแล้วนะครับในเกมนี้เกมล่าสุดที่เจอกันเมื่อตอนต้นฤดูกาลเนี่ยเป็นทางฝั่งไบรตันเนี่ยสามารถบุกไปเอาชนะเซาแธมป์ตันได้สามประตูต่อหนึ่งครับผมห้าเกมหลังสุดของเจ้าบ้านไบรตันเนี่ยชนะสามแพ้สองครับเป็นการแพ้นิวคาสเซิล สี่หนึ่ง แล้วก็แพ้เอเวอร์ตัน ห้าหนึ่ง ส่วนเกมที่ชนะนะครับชนะอาร์เซนอล สามศูนย์ ชนะแมนยู หนึ่งศูนย์ แล้วก็ชนะวูฟแฮมป์ตัน หกประตูต่อศูนย์เลยนะครับผมส่วนเซาแธมป์ตันห้าเกมหลังสุดไม่ชนะใครเสมอได้แค่เกมเดียวแล้วก็แพ้รวดสี่เกม เสมออาร์เซนอล สามสาม แพ้บอร์นมัธ หนึ่งศูนย์ แพ้นิวคาสเซิล สามหนึ่ง แพ้นอตติงแฮมฟอเรสต์ สี่สาม แล้วก็เกมล่าสุดเนี่ยแพ้ฟูลแลม สองประตูต่อศูนย์ครับผม ถ้าดูแล้วก็คือ <laughs> ไบรตันเนี่ยอย่าเอาฟอร์มที่เล่นกับนิวคาสเซิลมามาแล้วกันผมว่าไบรตันเนี่ยจบจบได้ชนะได้นะครับสำหรับไบรตันเนี่ยแต่เซาแธมป์ตันเขาก็ไม่ลุ้นอะไรแล้วเขาก็เล่นไปพอให้เกมจบนะ แมตช์ที่เหลือเนี่ย ก็เอาเป็นยังไงดีไบรตันชนะแล้วกันผมว่าถล่มไหมไบรตันถล่มไปสามประตูต่อศูนย์เลยนะสามศูนย์ สามศูนย์ <laughs> อย่าเชื่อผมมากนะ